เคยลองใช้กันหรือยังคะกับแผ่นมาส์กคอลลาเจนแบบกินได้คอลลาเจนเต็มแผ่นเลยค่ะคุณขาสำหรับใครนะคะที่ได้ยินคำนี้ขึ้นมาต้องตกใจโอ้โหมันมีแบบนี้ด้วยนะคะคุณพี่ขามีสิคะก็นี่ค่ะ เจ เอช เจ Moisturizing Facial Mask ตัวนี้นะคะทุกคนค่ะนี่คือแผ่นมาส์กคอลลาเจนแบบกินได้ฟังไม่ผิดค่ะแบบกินได้ค่ะทุกคนค่ะมีแบบนี้แล้วนะสาวๆเราจะมัวนั่งใช้มาส์กกระดาษแบบเดิมๆกันทำไมล่ะคะเกาหลีญี่ปุ่นเขาใช้แบบนี้กันหมดและแผ่นมาส์กคอลลาเจนของเขาตัวนี้นะคะทำมาจากคอลลาเจนสดแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะไม่ใช่วุ้นและไม่ใช่พลาสติกค่ะทุกคนค่ะทำมาจากคอลลาเจนที่เราชงดื่มกันนะคะนำมาทำเป็นแผ่นมาส์กคอลลาเจนแบบนี้นะคะทุกคนค่ะและยังมีสารสกัดจากรังนกทองคำนะคะนวัตกรรมจากประเทศเกาหลีนั่นเองค่ะทุกคนค่ะซึ่งไม่มีขายในไทยนะคะและนี่คือเจ้าแรกในประเทศไทยค่ะคุณค่ะคอลลาเจนของเขานะคะได้มาจากพืชค่ะซึ่งเป็นสาหร่ายทะเลนั่นเองค่ะทุกคนค่ะตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่ามาจากธรรมชาตินะคะบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะพูดเยอะเกินไปก็จะหาว่ากั้งโบนะคะทุกคนค่ะอย่ารอช้ากันเลยค่ะมาฉีกซองและใช้ให้ทุกคนดูไปพร้อมกันเลยนะคะทุกคนค่ะหลังจากฉีกซองแล้วทุกคนค่ะก็จะเห็นนะคะแผ่นมาส์กคอลลาเจนสดใสใสแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะอย่ารอช้าทุกคนค่ะรีบเลยค่ะวางลงบนผิวหน้าแบบนี้นะคะโอ้โหทุกคนค่ะโอ้ยชุ่มชื้นจริงๆค่ะทุกคนค่ะและรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าของเรานะคะสดชื่นเอาแบบสุดๆเลยค่ะเพราะว่าแผ่นมาส์กคอลลาเจนของเขานะคะจะละลายเข้าสู่รูขุมขนของเราเพื่อเข้าไปฟื้นฟูบำรุงผิวหน้าอย่างล้ำลึกนะคะไม่ว่าหน้าจะแห้งหน้าเหี่ยวหน้ารอกนะคะแต่งหน้าไม่ติดนะคะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะผิวหน้าอักเสบรอยดำรอยแดงจากสิวรวมถึงใช่อะไรก็แพ้ไปหมดค่ะหน้ามีแต่ริ้วรอยพูดง่ายคือหน้าพังพินาศสุดๆนั่นเองค่ะคุณขาใช้แผ่นแรกและแผ่นเดียวบอกได้เลยว่าเห็นผลชัดเจนมากๆเลยนะคะคุณขาหลังจากที่กั้งได้ใช้นะผิวหน้านะคะขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นทันทีเลยค่ะและหน้าอิ่มน้ำชุ่มชื้นแบบสุดๆหน้าเด็กขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแบบหน้าดีแบบแต่งหน้าติดแน่นทนนานแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะและสำหรับคนที่กังวลว่าจะแพ้ไหมไม่ต้องกลัวค่ะทุกคนค่ะไม่แพ้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวอ่อนโยนก็สามารถใช้ได้นะบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีสีไม่มีสารไม่มีสารต้องห้ามนะคะทุกคนค่ะไม่มีสารกันบูดนะปลอดภัยมีเลขที่จดแจ้งคนท้องก็สามารถใช้ได้ค่ะคุณค่ะเพราะเขาเป็น food grade สามารถกินได้นั่นเองค่ะอ่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนค่ะที่เห็นเป็นมาร์กแบบนี้ไม่ใช่มาร์กอย่างเดียวนะเขาสามารถกลายเป็นเซรั่มเข้มข้นได้ด้วยฮะยังไงทุกคนสงสัยง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่นำแผ่นมาร์กที่ใช้แล้วนะคะไปแช่ละลายในน้ำอุ่นนะคะหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นเซรั่มเข้มข้นนำมาทาตัวนะคะรวมถึงแช่มือแช่เท้าบำรุงตั้งแต่หน้ายันเท้ากันเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะมันใช้ดีจนไม่รู้จะพูดยังไงค่ะคุณค่ะท้าให้ลองเอาไปใช้เลยถ้าไม่ดีมาเอาเงินคืนไปค่ะคุณค่ะและเขายังมีบริการเก็บเงินปลายทางอีกด้วยทุกคนค่ะแผ่นเดียวคือรู้เรื่องแผ่นแรกคือเห็นผลแนะนำให้ลองจริงๆนะคะ